มาดูผลประกอบการล่าสุดของ AMD ไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ตัวเลขที่ต้องจับตาดูก็คือรายได้รวมครับ สูงถึง เก้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์เลย ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ไตรมาสที่ดีนะครับ แต่เป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่ของบริษัทเลย จะเห็นเลยว่าโมเมนตัมแรงมากจริง ๆ โตขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สุขภาพทางการเงินโดยรวมก็แข็งแกร่งมากครับ ทั้งอัตรากำไรและผลกำไรโตขึ้นชัดเจน คำถามคือ แล้วการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้มันมาจากไหนกันแน่ หัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือกลุ่ม Data Center ครับ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นส่วนที่ทำรายได้มากที่สุดไปแล้ว ทำรายได้ไปถึง สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ เป็นสถิติใหม่เลยนะ ซึ่งก็มาจาก สอง ปัจจัยหลักๆ อย่างแรกคือชิปเซิร์ฟเวอร์ EPYC รุ่นใหม่ที่คนนิยมใช้กันมาก กับการเร่งผลิต เอ ไอ จี พี ยู ครับ โดยเฉพาะเจ้าชิปเซิร์ฟเวอร์ Turin นี่แหละครับ ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จถล่มทลายในไตรมาสนี้ แต่เรื่องของ เอ ไอ ยังไม่จบแค่นั้นครับ พอไปดูดีลกับลูกค้าแล้ว ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก นี่คือจุดสำคัญเลยครับ การเซ็นสัญญาระยะยาวกับ OpenAI ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ ความร่วมมือครั้งนี้ทำให้ AMD กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามแข่งฮาร์ดแวร์ เอ ไอ เลยครับ แล้วแผนในอนาคตล่ะ ดูจากโรดแมปแล้ว บอกเลยว่าพวกเขากำลังเร่งเครื่องเต็มที่ แต่ความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่ฝั่ง Data Center นะครับ ธุรกิจส่วนอื่นก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน อย่างธุรกิจเกมมิ่งนี่โตแบบก้าวกระโดดเลยครับ พุ่งขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆ ก็มาจากยอดขายชิป Ryzen บน พี ซี ที่ทำสถิติใหม่ บวกกับความต้องการเครื่องคอนโซลที่สูงมาก แม้แต่กลุ่ม Embedded หรือพวกชิปฝังตัว ก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวจากไตรมาสก่อนหน้าแล้ว พอผลงานออกมาดีขนาดนี้ ทุกคนก็เลยจับตามองครับว่าก้าวต่อไปของบริษัทจะเป็นยังไง การคาดการณ์ไตรมาสหน้าก็เลยสูงขึ้นไปอีกครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ เก้าจุดหก พันล้าน แล้ววิสัยทัศน์ระยะยาวล่ะ โดยเฉพาะตลาด เอ ไอ ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญในตอนนี้ เป้าหมายใหญ่เลยก็คือทำรายได้จากฝั่ง เอ ไอ ให้ได้มากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี นี่แสดงให้เห็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากครับ ว่าพวกเขาตั้งเป้าเป็นส่วนสำคัญของการปฏิวัติ เอ ไอ เลย